เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณแก้วครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่คุณแก้วเธอเล่าให้ผมฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเธอเองแล้วก็เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าคุณนนท์คุณผู้ฟังอาจจะฟังมาในหลายๆคลิปว่าทำไมคนชื่อนนท์ถึงมาออกในรายการบ่อยจัง ตรงนี้มันเป็นชื่อที่ทางเจ้าของเรื่องเขาแจ้งมานะ แล้วก็เจ้าของเรื่องเขาก็บอกว่าเพื่อนเขาชื่อนนท์จริงๆ ชื่อจริงชื่อนนกุลครับ นนกุลที่ไม่ใช่ดาราด้วยนะ คุณนนท์คนนี้เนี่ยเขาเป็น LGBTQ ครับคุณผู้ฟังซึ่งคุณแก้วกับคุณนนท์ก็เป็นเพื่อนสนิทที่ทำงานอยู่ที่เดียวกัน แต่ว่าทำงานอยู่คนละแผนกนะ คุณนนท์เขาทำงานอยู่ที่แผนกอีเวนต์ ส่วนคุณแก้วทำงานอยู่ที่แผนกบัญชี แต่ด้วยความที่ทั้งสองคนเขามาสมัครงานแล้วก็เริ่มทำงานที่บริษัทแห่งนี้ในเวลาไล่เลี่ยกัน ทำให้ในช่วงแรกๆครับ ทั้งสองคนที่ยังไม่มีเพื่อนสนิทในที่ทำงานก็เลยมาคุยกันบ่อยๆ กลายเป็นว่าพอคุยกันบ่อยเข้าบ่อยเข้า คราวนี้ถูกคอไง เลยเป็นเพื่อนสนิทกันเลย มีอยู่วันหนึ่งคุณแก้วกับคุณนนท์ไปเที่ยวด้วยกันครับในวันนั้นเนี่ยเธอดื่มมาพอประมาณ ซึ่งตรงกันข้ามกับคุณนนท์ที่ดื่มหนักมากๆ ดื่มหนักมากจนเมาแล้วก็เดินเองไม่ได้ ไอ้ขาที่จะกลับบ้านเนี่ย เพื่อนๆที่ไปดื่มด้วยกันก็เลยต้องพยุงคุณนนท์ขึ้นรถ และด้วยความที่คุณแก้วเห็นคุณนนท์เป็นสภาพแบบนั้น ตัวเธอเองก็เลยอาสาไปส่งเพื่อนที่บ้าน และด้วยความเป็นเพื่อนสนิทกันทั้งสองคนก็เคยไปมาหาสู่ที่บ้านกันบ่อยครั้งครับ แต่ว่าทุกครั้งที่ไปจะเป็นช่วงเวลากลางวันนะ ไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่ไปบ้านเพื่อนในช่วงกลางคืนแล้วมันก็เหมือนกับว่าโชคมันก็ไม่เข้าข้างเท่าไหร่ เพราะว่าวันที่คุณแก้วไปส่งคุณนนท์ในตอนกลางคืนมันมีการก่อสร้างที่ถนน ถนนเส้นที่คุณแก้วไปบ้านคุณนนท์เป็นประจำมันถูกปิดยาวหลายกิโลครับ จึงทำให้คุณนนท์กับคุณแก้วในวันนั้นต้องหาเส้นทางใหม่ไป ตัวคุณแก้วเธอพยายามถามคุณนนท์แล้วนะ ว่าไปเส้นไหนดี มีเส้นที่ใกล้กว่าเส้นเดิมไหม แต่ไม่ว่าเธอจะถามคุณนนท์ยังไง คุณนนท์เขาก็พูดไม่รู้เรื่องเลย พูดเหมือนคนเมา บางทีก็ดันหลับสนิทไปที่เบาะข้างและเพราะแบบนี้เนี่ยแหละครับ สถานการณ์มันก็เลยบีบบังคับทำให้คุณแก้วจำเป็นจะต้องเปิดแมปแล้วก็ขับรถตามแมปไป ในเส้นทางที่คุณแก้วเธอขับรถในคืนนั้นมันน่าจะเป็นถนนเส้นรองนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันค่อนข้างที่จะเปลี่ยวมากเลย ตลอดทางมีเสาไฟเพียงไม่กี่ต้นเท่านั้น และเสาไฟแต่ละต้นเนี่ยก็ตั้งกันอยู่ห่างมากๆ ส่วนต้นที่มีไฟบางต้นก็ใช้งานไม่ได้อีก มันก็เลยทำให้แสงสว่างระหว่างทางที่มันส่องพื้นเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นักยิ่งตัวคุณแก้วเองเธอเป็นคนสายตาสั้นด้วยนะ และเพราะแบบนี้เนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้การขับขี่ของเธอในคืนวันนั้นยิ่งยากลำบากเข้าไปใหญ่ คุณแก้วเธอเลยพยายามขับรถช้าๆ แล้วก็ระมัดระวังเป็นพิเศษ เวลาในตอนนั้นมันเกือบ5ทุ่มแล้วนะครับคุณผู้ฟัง คุณแก้วเธอมองไปข้างหน้า แล้วก็มองไปที่กระจกมองหลัง เธอเห็นว่าทางเส้นถนนมีรถของเธออยู่เพียงแค่คันเดียว โดยที่ไม่นานนัก ในขณะที่เธอกำลังขับรถอยู่สายตาของคุณแก้วเธอก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่ยืนอยู่ข้างทาง ไอ้ที่เห็นตอนแรกด้วยความมืดของข้างทางเนี่ยมันก็เห็นเป็นเพียงแค่เงารูปร่างคล้ายคน ตอนมองแรกๆมันเป็นเงาลางๆจริงๆนะ เธอคิดว่าอาจจะเป็นต้นไม้หรือไม่ก็อะไรสักอย่าง แแต่พอรถเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้มากขึ้นคราวนี้เห็นชัดเลยว่ามันเป็นคน เงาที่ว่านี้มันเป็นคนนะครับคุณผู้ฟังแล้วก็เป็นคนที่เนื้อตัวดูมอมแมมมากๆคนคนนี้เขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆขาดรุ่งริ่งมือข้างหนึ่งเขาถือถุงปุ๋ยใบใหญ่ดูจากสายตานะน่าจะเป็นคนไร้บ้านแต่แล้วทันทีที่รถของคุณแก้วเคลื่อนเข้าไปใกล้จนถึงจุดที่คนคนนั้นยืนอยู่คนไร้บ้านคนนั้นเขากลับวิ่งพรวดลงมากลางถนนอย่างรวดเร็วคุณแก้วเธอตกใจแบบสุดขีดแล้วก็หักพวงมาลัยหลบไปอีกฝั่งอย่างแรงโชคดีนะครับที่ตอนนั้นเธอขับมาไม่ได้เร็วมากแล้วก็ไม่มีรถตามหลัง ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันต้องเกิดอุบัติเหตุแน่ๆ ซึ่งหลังจากที่รถหยุดสนิทความตกใจของเธอก็เปลี่ยนกลายมาเป็นความโมโหในใจเธอคิดนะว่าจะลดกระจกลงแล้วก็ต่อว่าคนคนนี้สักหน่อยอยากจะถามเหมือนกันว่าอยู่ๆพุ่งออกมาทำไม แต่แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้คุณแก้วแปลกใจยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าชายคนนั้นที่พุ่งพรวดลงมาที่ถนนลุงแกดูไม่มีท่าทีตกใจหรือว่ามีท่าทีรู้สึกผิดอะไรเลย ลุงคนนั้นก็ยืนอยู่กลางถนนแล้วก็หันมามองคุณแก้วด้วยสายตาที่โกรธจัด มันเป็นสายตาแบบคนเอาเรื่องอ่ะคุณผู้ฟัง คุณแก้วมองหน้าลุงไร้บ้านคนนั้นแล้วก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว ในตอนนั้นเธอทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับได้แต่มองนิ่งๆโดยที่สักพักหนึ่งชายไร้บ้านคนนั้นก็หมุนตัวกลับแล้วก็วิ่งหายเข้าไปข้างทางพร้อมกับถุงปุ๋ยในมือ ซึ่งพอสถานการณ์ตรงหน้ามันคลี่คลายลง คุณแก้วก็หันหน้าไปมองคุณนนท์ที่นอนอยู่ข้างๆกะว่าจะเมาส์กับเพื่อนเนี่ยแหละแต่ก็ยังว่าแหละครับคุณนนท์เขาเมาเนาะหลับไม่รู้เรื่องเลยคุณแก้วที่เห็นแบบนั้นก็ไม่ได้ปลุกคุณนนท์นะเธอตั้งสติอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะขับรถออกไปจากจุดนั้นแล้วก็ไปส่งคุณนนท์ที่บ้านตามปกติ ซึ่งหลังจากวันนั้นคุณแก้วเองเธอก็ใช้ชีวิตตามเดิมนะครับตามปกติเลยไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมแต่แล้ววันหนึ่งเธอก็ฝันแปลกๆขึ้นมาคุณแก้วเธอฝันถึงคุณนนท์ในความฝันเนี่ยคุณนนท์เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณแก้วที่บ้านนะเหมือนกับว่าเขาไปซื้อของอะไรมาบางอย่างแล้วก็เอาของมาฝากคุณแก้วเนี่ยแหละซึ่งไอ้ภาพที่เห็นในฝันก็คือคุณนนท์เขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณแก้วแบบไม่มีหัว โดยหลังจากความฝันนี้ที่คุณแก้วเธอฝันเธอก็คิดว่าตัวเองฝันเพ้อเจ้อหรือเปล่าเธอไม่ได้เอาความฝันนี้มาบอกใครนะครับคุณแก้วเธอบอกผมว่าความรู้สึกของเธอตอนนั้นที่ฝันเรื่องแบบนี้เนี่ยเธอคิดว่าตัวเองเพ้อเจ้อเธอคิดว่ามันเป็นความฝันที่ไม่ได้มีความหมายหรือว่ามีนัยยะสำคัญอะไรเธอก็เลยปล่อยผ่านไป แต่เรื่องมันกลับไม่ได้จบแค่นั้นนะสิเพราะว่าในคืนถัดมาครับคุณแก้วเธอฝันซ้ำอีกครั้งและทุกอย่างในความฝันเนี่ยมันเหมือนเดิมไม่มีผิดเลยคุณนนท์ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาคุณแก้วที่บ้านแล้วก็ยังคงไม่มีหัวเหมือนเดิม ทั้งๆที่ตัวเธอเองก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำโดยหลังจากที่คุณแก้วเธอฝันแบบนี้2วันติดตัวเธอเองก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจละเธอก็เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้คุณนนท์ฟังโดยหลังจากที่คุณแก้วเล่าเรื่องความฝันให้คุณนนท์เขาฟังที่ทำงานเธอตบท้ายด้วยนะว่าจะชวนไปทำบุญแต่หลังจากที่คุณนนท์ฟังแล้วคุณนนท์เขาดันขำเฉยเลย คือเขายิ้มขำๆแล้วก็พูดว่าตัวเองยังไม่มีแฟนเลยกูจะรีบตายได้ยังไงเหมือนกับว่าคุณนนท์เขาไม่ค่อยเชื่อนั่นแหละครับซึ่งคุณแก้วเองก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเหมือนกันนะ เธอเองรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็เอาเรื่องที่ไม่สบายใจไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแต่เพื่อนดันกลับไม่เชื่อเฉยเลย ซึ่งหลังจากนั้นทุกอย่างรอบตัวคุณแก้วมันก็เริ่มเปลี่ยนไปมันเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างคอยตามรังควานคุณแก้วตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือแม้แต่ในความฝันด้วย อย่างคืนนึงครับคุณผู้ฟังในตอนที่คุณแก้วเธอขับรถกลับบ้านตามปกติถนนวันนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเงียบนะ มีแค่ไฟสลัวๆจากเสาไฟสองข้างทางแค่นั้น ในตอนที่คุณแก้วเธอมองกระจกมองข้างเพื่อดูรถด้านหลังเธอเองดันเห็นบางอย่างที่มันไม่ปกติคือมันมีเงาดำๆใหญ่ๆเงาหนึ่งลอยอยู่ข้างรถคุณแก้วในตอนแรกเธอก็คิดว่ามันน่าจะเป็นควันไฟหรือว่าอะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่พอเธอเพ่งมองดีๆมันไม่ใช่เพราะว่าเงานั้นเนี่ยมันไม่ได้ลอยนิ่งอยู่กับที่แต่ไอ้เงาที่ว่านี้มันลอยตามรถคุณแก้วมาซึ่งรถคุณแก้วในตอนนั้นเธอขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ80นะโดยที่ไอ้เงานี้มันก็ดันตามมาทันได้อย่างง่ายดายเหมือนกับว่าเงามันวิ่งมาตามความเร็วรถอะไรทำนองนั้นและพอเห็นแบบนี้เนี่ยแหละคุณแก้วก็เลยรู้ตัวครับว่ามันน่าจะมีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามเธออยู่หรือเปล่ามันคงไม่ใช่แค่เงาธรรมดาเพราะว่านอกจากนั้นหลังจากที่เธอเห็นเงาที่ว่านี้ลอยตามรถมา เธอดันได้ยินเสียงลมหายใจเฮือกใหญ่ดังขึ้นมาในตัวรถมันเป็นเสียงลมหายใจเหมือนคนถอนหายใจอยู่ใกล้ๆคุณแก้วทั้งๆที่ในรถตอนนั้นมีแค่คุณแก้วเพียงคนเดียวเท่านั้นและที่น่ากลัวคืออะไรรู้ไหมคือไอ้ลมหายใจที่ว่านี้เนี่ยมันมีลมออกมาจริงๆมันเหมือนกับมีคนนั่งอยู่เบาะหลังแล้วก็ชะโงกหน้ามาข้างๆคุณแก้วก่อนที่จะถอนหายใจจนไอ้ลมหายใจของไอ้การถอนหายใจที่ว่านี้มันมารดต้นคอคุณแก้วไม่พอแค่นั้นนะครับความฝันของคุณแก้วเองก็แปลกไปเธอฝันเรื่องเดิมๆซ้ำๆหลายครั้งฝันว่าตัวเองอยู่ในที่ที่หนึ่งโดยที่ตัวเธอก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคือที่ไหนแต่ในฝันเนี่ยมันบอกชัดว่ามันกำลังมีบางอย่างกำลังตามเธออยู่และสิ่งที่ตามก็เห็นไม่ชัดเจนด้วยนะมันมีแค่ความรู้สึกเท่านั้นเธอรู้สึกกลัวจนหัวใจเต้นแรง และในใจเธอก็รู้ดีว่าไม่ว่าจะหนีแค่ไหนมันก็หนีไม่ได้และทุกครั้งที่เธอฝันลักษณะนี้พอเธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตัวเธอก็จะเหงื่อโซกตัวไปหมดเลยโดยทุกครั้งที่เธอฝันแปลกๆแบบนี้ไอตอนที่ตื่นเนี่ยเหงื่อตัวเธอจะโชกเต็มตัวไปหมดเสื้อผ้าเนี่ยชุ่มเหงื่อไปหมดทั้งๆที่ตัวคุณแก้วเองเปิดแอร์นอน แล้วก็อย่างที่บอกไปครับมันไม่ใช่ฝันเพียงแค่ครั้งเดียวนะเธอฝันแบบเดิมซ้ำๆอยู่หลายครั้งไอ้หลังๆมานี้เนี่ยถี่จนแทบจะวันเว้นวันเลย และเรื่องความฝันกับเรื่องแปลกๆที่เจอเนี่ยแหละมันทำให้คุณแก้วเธอไม่ค่อยสบายใจแล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นกับเธอมันคืออะไรกันแน่ จนกระทั่งมันมีอยู่วันหนึ่งในวันนั้นเนี่ยคุณแก้วเธอนั่งประชุมงานอยู่นอกสถานที่ไปประชุมกันกับเพื่อนๆในแผนกบัญชีที่เธอทำงานเนี่ยแหละครับรวมกันแล้วรวมคุณแก้วนะก็4คนเข้าไปนั่งรถเก๋งไปคันเดียวโดยที่คุณแก้วเองนั่งอยู่ที่เบาะหลังฝั่งซ้ายในช่วงที่รถกำลังขับแล้วก็เริ่มชะลอคุณแก้วมองไปที่ข้างทางสักพักหนึ่งเธอก็เริ่มเคลิ้มเหมือนกับกำลังจะง่วงนอนไอตอนเคลิ้มๆเนี่ยแหละเธอดันไปเห็นอะไรบางอย่างที่รู้สึกคุ้นตา ซึ่งไอ้สิ่งนั้นก็คือผู้ชายคนหนึ่งที่เนื้อตัวมอมแมมเขาใส่เสื้อผ้าเก่าสกปรกแล้วก็ขาดรุ่งริ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือชายคนนั้นเนี่ยเขาถือถุงปุ๋ยสีขาวใบใหญ่ใบหนึ่งใช่แล้วครับคนที่คุณแก้วเห็นนั่นก็คือผู้ชายคนที่พุ่งพรวดลงมาใส่หน้ารถคุณแก้วในวันแรกในตอนต้นคลิปวิดีโอที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้แต่ว่าวันนี้ที่คุณแก้วเห็นคุณแก้วเห็นชายคนนี้ในช่วงเวลากลางวันแล้วมันก็น่าแปลกนะทันทีที่คุณแก้วเห็นเขาชายคนนั้นเขาก็เหมือนว่าเขารู้นะว่าคุณแก้วมองเขาอยู่เขาค่อยๆหันหน้าแล้วก็จ้องกลับมาที่คุณแก้วที่นั่งอยู่บนรถพร้อมกับขยับปากไปมาชายคนนั้นเขาขยับปากพูดอยู่นอกรถแต่คุณแก้วดันได้ยินเสียงของเขาชัดเจนอยู่ที่ข้างหูคุณแก้วเธอได้ยินว่าชายคนนั้นเขาพูดคำว่าอย่ามายุ่งก่อนที่เขาจะถอนหายใจเฮือกใหญ่จนลมร้อนๆเป่ารดต้นคอคุณแก้วในตอนนั้นตัวเธอค่อนข้างมั่นใจแล้วครับว่าสิ่งที่ตามรังควานเธอก็คือผู้ชายคนนี้และผู้ชายคนนี้ก็น่าจะไม่ใช่คน และก็ไม่น่าจะใช่คนตั้งแต่วันแรกที่เจอกันแล้วด้วยแต่ไอ้สิ่งที่คุณแก้วยังไม่รู้ก็คือไอ้คำว่าอย่ามายุ่งของลุงแกเนี่ยทำไมแกถึงพูดแบบนั้นแล้วลุงแกหมายความว่าอะไรหรือว่าลุงแกหมายถึงใคร ซึ่งหลังจากสิ่งที่คุณแก้วเจอในวันนี้เธอก็ตัดสินใจเล่าให้เพื่อนสนิทอย่างคุณนนท์ฟังนะครับรวมถึงเรื่องแปลกๆที่เจอมาทั้งหมดเลยเล่าตั้งแต่ต้นจนถึงวันล่าสุดที่เธอรู้ว่าลุงคนนี้แกเป็นผีซึ่งทันทีที่คุณนนท์ได้ฟังเขาก็เงียบไปเฉยก่อนที่เขาจะบอกว่าเขาก็ไม่เคยเจอเรื่องราวแบบนี้มาก่อน คุณนนท์เขาถามกลับมานะว่าวันแรกที่เจอลุงคนนั้นเนี่ยคุณแก้วพาคุณนนท์ขับรถกลับบ้านผ่านเส้นทางไหนพอเพื่อนเขาถามแบบนั้นคุณแก้วเธอก็เลยตอบไปตอบความจริงไปนั่นแหละเพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องโกหกอยู่แล้วใช่ไหม คุณแก้วเธอบอกว่าวันนั้นไปเส้นนี้เส้นนี้เพราะว่าถนนเส้นหลักเขาปิดทำทางตัวเธอก็เลยขับรถอ้อมไปอีกทางนึงตามที่ Google Map มันบอก ซึ่งทันทีที่คุณนนท์ได้ยินแบบนั้นเขาก็หน้าเสียไปเลยหน้าเสียแบบหน้าซีดแบบที่คุณแก้วไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนที่คุณนนท์เขาจะเล่าให้คุณแก้วฟังคุณนนท์เขาบอกว่าเขาก็เคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเลือกที่จะหนีออกมาเพราะว่าเขากลัวความผิดคุณนนท์เขาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนเส้นเปลี่ยวเส้นหนึ่งซึ่งไอ้ถนนเส้นเปลี่ยวที่ว่านี้มันก็คือเส้นเดียวกันกับที่คุณแก้วขับรถไปเจอลุงผู้ชายคนนั้นครั้งแรกคุณนนท์เขาบอกว่าคืนนั้นเนี่ยมันมืดมากและตัวเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยความเร็วด้วยซึ่งในระหว่างที่คุณนนท์เขากำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตัวเขาก็รู้สึกว่าตัวเขาขี่รถไปชนหรือไม่ก็ขี่ไปกระแทกกับอะไรบางอย่างจนกระทั่งไอ้สิ่งนั้นเนี่ยมันล้มกลิ้งอยู่บนถนน ซึ่งก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังในวันนั้นคุณนนท์เขาเมาพอเขารู้สึกว่ารถไปชนกับอะไรบางอย่างเขาก็จอดก่อนที่เขาจะหันหลังกลับไปดูแล้วก็เห็นว่าตัวเองขี่รถชนผู้ชายคนหนึ่งซึ่งไอ้ภาพสุดท้ายที่คุณนนท์เขาจำได้ก่อนจะเร่งเครื่องหนีไปก็คือร่างของชายคนนั้นที่คุณนนท์ชนนอนอยู่ข้างถนนโดยที่ชายคนนั้นเขาก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าเขากำลังพยายามชันตัวเองขึ้นมาแต่ว่าหลังจากนั้นคุณนนท์เขาก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่เคยขี่รถหรือว่ากลับไปที่ถนนเส้นนั้นอีกเลย ซึ่งไอตอนที่คุณนนท์เขาเล่าเรื่องนี้ให้คุณแก้วฟังตัวคุณแก้วเองก็รู้สึกใจคอไม่ดีอยู่แล้วนะแต่ไอสิ่งที่ทำให้คุณแก้วช็อกยิ่งกว่าก็คือเมื่อคุณแก้วกับคุณนนท์ลองเปรียบเทียบลักษณะของชายเล่ร่อนที่เห็นก็พบว่ามันตรงกันทุกอย่างแล้วก็ไม่ต้องเดาเลยครับมาถึงจุดๆนี้ผมคิดว่าคุณผู้ฟังคงจะทราบดีว่าผู้ชายคนนั้นคนที่เป็นวิญญาณมาปรากฏตัวให้คุณแก้วเห็นมันคือคุณลุงคนเดียวกันกับที่คุณนนท์เคยขี่รถชนแกแล้วก็หนีไปหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็คงไม่ต้องคาดคิดอะไรเลยลุงคนนั้นน่าจะเสียชีวิตหลังจากเกิดอุบัติเหตุที่คุณนนท์ชนแน่นอน โดยหลังจากที่คุณแก้วเธอเอาเรื่องราวทุกอย่างมาประติดประต่อกันช่วงเวลาหลังจากนั้นคุณนนท์เองก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆนะเพราะว่าคุณนนท์เขาดูเหม่อลอยเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีสติอยู่บ่อยครั้ง และบางครั้งนะคุณผู้ฟังคุณนนท์เขายังบ่นพึมพำอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าเขากำลังคุยกับใครสักคน จนกระทั่งคุณแก้วเองที่นั่งกินข้าวด้วยหรือว่านั่งอยู่เก้าอี้ข้างๆต้องถามคุณนนท์ไปว่าพูดอยู่กับใครหรือว่าคุยกับใคร แต่ทุกครั้งเลยที่คุณแก้วถามคุณนนท์เขาจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงปกติว่าเขาไม่ได้พูดอะไรนะ จนกระทั่งวันหนึ่งคุณนนท์กับคุณแก้วต้องออกไปทำธุระด้วยกันโดยที่คุณแก้วเองเป็นคนขับรถและคุณนนท์เป็นคนที่นั่งอยู่ข้างเบาะคนขับตลอดทางเนี่ยทั้งสองคนก็คุยกันเรื่อยเปื่อยตามปกติแต่แล้วจู่ๆในจังหวะที่คุณแก้วหันไปมองหน้าคุณนนท์สิ่งที่ทำให้คุณแก้วแทบจะหยุดหายใจมันก็เกิดขึ้นเพราะว่าทันทีที่คุณแก้วหันซ้ายไปมองคุณนนท์ปรากฏว่าคุณนนท์เขาดันไม่มีหัว ทันทีที่คุณแก้วเธอเห็นเธอก็พยายามตั้งสตินะแล้วก็หันซ้ายหันขวาพยายามหันกลับไปมองหน้าคุณนนท์อีกครั้งซึ่งจนท้ายที่สุดคุณแก้วก็เห็นภาพคุณนนท์ในสภาพปกติคือหัวมันหายไปแล้วก็กลับมาต่อเองได้เหมือนกับว่าตัวเธอเองตาฝาด ซึ่งหลังจากนั้นมันก็มีเรื่องแปลกมันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกับว่าเป็นลางร้ายนะคุณผู้ฟังเพราะว่าหลังจากนั้นรู้สึกว่าน่าจะเดือนหรือ2เดือนนี่แหละมั้งที่บริษัทของคุณแก้วเธอมีการทำบุญใหญ่นะครับเหมือนกับว่าเป็นการทำบุญประจำปีของบริษัทหลังจากทำบุญถวายข้าวถวายสังฆทานเรียบร้อยแล้วพระท่านก็จะพรมน้ำมนต์ใช่ไหมล่ะพนักงานในออฟฟิศพนักงานในบริษัททุกคนก็จะมานั่งเรียงกันเพื่อรับน้ำมนต์ซึ่งหลวงพ่อท่านรูปที่พรมน้ำมนต์เนี่ยท่านก็พรมไปเรื่อยแหละโดนพนักงานคนนู้นคนนี้ตามปกติท่านเดินไล่พรมไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงจุดที่คุณนนท์นั่งอยู่ ท่านหยุดเฉยเลยแล้วก็เหมือนกับว่าท่านไม่ได้พรมให้คุณนนท์ข้ามคุณนนท์ไปจนกระทั่งคุณนนท์เองที่นั่งอยู่ตรงนั้นเขาก็งงๆนะว่าทำไมพระท่านถึงข้ามตัวเองไปและด้วยความที่คุณแก้วกับคุณนนท์นั่งติดกันใช่ไหมทั้งสองคนก็มองหน้ากันมองหน้าด้วยความสงสัยแหละเพราะว่าทั้งๆที่ทั้งสองคนนั่งติดกันอยู่แท้ๆคุณแก้วเพียงคนเดียวที่ได้รับน้ำมนต์ส่วนคุณนนท์ดันไม่ได้รับอะไรเลยมันเหมือนกับว่ามันเป็นรางร้ายยังไงอย่างนั้น ไม่กี่อาทิตย์หลังจากเหตุการณ์ที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ คุณนนท์เขาก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานอีเวนท์ที่ต่างจังหวัด ซึ่งมันเป็นงานใหญ่เกี่ยวกับลูกค้ารายสำคัญของบริษัทด้วยนะ ด้วยความที่คุณแก้วกับคุณนนท์เขาอยู่คนละแผนกใช่ไหม ตัวเธอเองก็เลยไม่ได้ไปช่วยงานนี้กับคุณนนท์แต่ก็ทราบข่าวจากเพื่อนร่วมงานแหละว่าคุณนนท์เขาทุ่มเทแล้วก็เตรียมตัวกับงานนี้หนักมาก จนกระทั่งวันนั้นวันที่คุณนนท์ออกเดินทางไปต่างจังหวัด ทุกอย่างในตอนเช้ามันเหมือนเป็นไปได้ด้วยดีในตอนแรกนะ แต่แล้วในช่วงเย็นเพื่อนๆที่ออฟฟิศรวมถึงคุณแก้วเองก็ได้รับข่าวร้ายที่ทำให้ใจหล่นวูบ คือคุณนนท์เขาประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างเดินทางกลับจากอีเวนต์ รถของคุณนนท์เนี่ยเสียหลักชนเข้ากับต้นไม้ใหญ่ข้างทาง โดยที่สภาพรถมันยับเยินจนแทบจำไม่ได้เลยว่าเป็นรถอะไร เพื่อนร่วมงานที่ไปด้วยกันเขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าตัวคุณนนท์ถูกหามส่งโรงพยาบาลในสภาพโคม่า แล้วก็ถูกส่งตัวต่อเข้าห้อง ICU ทันที ซึ่งหลังจากที่คุณแก้วได้ทราบข่าวเรื่องอุบัติเหตุของคุณนนท์ตัวเธอเองก็รีบไปโรงพยาบาลเหมือนกันนะ ในตอนนั้นหัวใจเธอมันเต้นแรงทั้งห่วงทั้งกลัว แต่คุณแก้วก็พยายามรวบรวมสติ รวบรวมความกล้าเข้าไปดูอาการของเพื่อน ในตอนที่ไปถึงห้อง ICU ภาพแรกที่เห็นเลยก็คือร่างของคุณนนท์นอนนิ่งอยู่บนเตียง เครื่องช่วยหายใจสายนู่นสายนี่ระโยงระยางเต็มตัวคุณนนท์ไปหมด ไอตอนที่ไปถึงตอนนั้นยังไม่ถึงเวลาเยี่ยมนะครับ ตัวเธอเองทำได้เพียงแค่ยืนมองอยู่ด้านนอกเท่านั้น และไอ้จังหวะที่ยืนมองนั่นแหละ สายตาของคุณแก้วดันมองเห็นผู้ชายคนหนึ่ง ชายคนนั้นแต่งตัวมอมแมมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แล้วก็ใช่ครับคุณผู้ฟัง คุณลุงไร้บ้านคนนั้นนั่นเอง ท่าทางของลุงแกที่คุณแก้วเห็นเนี่ยเขาค่อนข้างจะแค้นมากๆนะ เขายืนอยู่ใกล้เตียงคุณนนท์และสักพักหนึ่งคุณแก้วก็เห็นเขาค่อยๆปีนขึ้นไปบนเตียง แล้วก็ก้าวเท้าขึ้นไปเหยียบหน้าอกคุณนนท์ ชายคนนั้นเขาใช้เท้าขวากดลงไปที่หน้าอก แล้วก็ออกแรงขยี้หนักขึ้นหนักขึ้น เหมือนกับคนพยายามลงแรงที่ข้อเท้า ก่อนที่เสียงเครื่องอะไรสักอย่างในห้อง ICU จะดังขึ้น พร้อมกับพยาบาลที่มารูดม่านปิด แล้วก็มีคุณหมอวิ่งตามเข้าห้องไป ทุกอย่างที่คุณแก้วเห็นในตอนนั้นมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ ตัวเธอเองถอยออกมาจากหน้าห้องด้วยความตกใจแล้วก็รีบกลับหลังหัน ซึ่งจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้น พยาบาลที่หน้าห้องเขาก็บอกนะ ว่าหลังจากนี้คงเยี่ยมไม่ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตอนนี้คนไข้อย่างโน้นอย่างนี้เหมือนกับว่าอาการเริ่มโคม่าครับ ถ้ารอจนถึงเช้าเนี่ยก็คงยังไม่ได้เยี่ยมอยู่ดี คุณแก้วกับเพื่อนที่ไปเยี่ยมตอนนั้นก็เลยตกลงกันว่าเดี๋ยววันนี้กลับก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าไม่ได้มีอะไรอะนะ เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมใหม่ ซึ่งมันก็เป็นไปตามคาดแหละครับ คืนนั้นมันมีอะไร เพราะว่าในตอนที่คุณแก้วกำลังขับรถกลับ ข่าวจากไลน์กลุ่มของเพื่อนที่บริษัทก็แจ้งเข้ามาว่าคุณนนท์เสียชีวิตแล้ว ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่คุณนนท์เสียชีวิตไปนะคุณผู้ฟังเรื่องราวแปลกๆในที่ทำงานมันก็เกิดขึ้นมันมีอยู่ครั้งหนึ่งเพื่อนร่วมงานของคุณแก้วคนหนึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าในตอนเย็นของทุกวันเนี่ยทุกคนในแผนกก็จะกลับบ้านกันเร็วใช่ไหมเพื่อนคนนั้นเขาเดินผ่านโต๊ะทำงานของคุณนนท์ที่ถูกปล่อยว่างเอาไว้ตั้งแต่วันที่คุณนนท์เสียซึ่งไอ้จังหวะที่เดินผ่านสิ่งที่เขาเห็นก็คือเขาเห็นคุณนนท์นั่งอยู่ที่โต๊ะตัวเอง แล้วก็ทำท่าทางเหมือนกับว่าเขากำลังทำงานอยู่กำลังจดจ่อกับอะไรบางอย่างที่อยู่บนโต๊ะเหมือนในทุกๆวันที่คุณนนท์ยังมีชีวิตอยู่นั่นแหละ และอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือบนโต๊ะทำงานของคุณนนท์เนี่ยมันมักจะมีของหล่นลงมาแบบไม่มีสาเหตุพวกปากกาสมุดหรือแม้แต่ของเล็กๆที่วางอยู่บนโต๊ะบางครั้งเนี่ยแอร์ก็ไม่ได้เปิดพัดลมก็ไม่ได้เปิดแต่ของมันดันร่วงลงมาเองไอ้เรื่องเสียงแล้วก็เรื่องของตกบนโต๊ะคุณนนท์เนี่ยมันเป็นปริศนาจนทำให้โต๊ะของคุณนนท์ไม่มีใครกล้าเอาของอะไรไปวางบนนั้นอีกเลยส่วนตัวคุณแก้วเองก็เคยเจอเหมือนกันนะครับในวันนั้นเธอยืนเก็บเอกสารอยู่คนเดียวในมุมเงียบๆจู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อเธอขึ้นมา และเธอก็จำได้ดีนะว่าเสียงนั้นเนี่ยมันเป็นน้ำเสียงของคุณนนท์เสียงมันดังมาจากด้านหลังโดยทันทีที่คุณแก้วได้ยินเธอก็หันควับไปตามเสียงแต่ก็ไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าจนกระทั่งเวลาผ่านไปหลังจากที่คุณนนท์เขาเสียได้ประมาณเดือนกว่าๆคุณแก้วเธอก็ฝันเธอฝันถึงคุณนนท์นะฝันว่าคุณนนท์มาหาที่บ้านโดยสีหน้าของคุณนนท์ในฝันเนี่ยเขามีใบหน้าที่เศร้าสุดๆคุณนนท์เขาบอกว่าเขายังไม่อยากตายเลยซึ่งในฝันคุณนนท์เขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบคุณแก้วว่าเป็นยังไงบ้างงานเป็นยังไงบ้างคือถามเรื่องส่วนตัวของคุณแก้วเหมือนเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ถามหากันและกันโดยที่ในฝันคุณแก้วเธอก็บอกว่ามันก็มีเรื่องแปลกนะเพราะว่าคุณนนท์ในฝันเขาดูเหมือนกับว่าเขากำลังกลัวอะไรบางอย่างเขาพูดไปหันซ้ายไปหันขวาไปก่อนที่หลังจากนั้นไม่นานในฝันจะมีร่างของชายเร่ร่อนคนเดิมโผล่มาจากด้านหลังคุณนนท์เขาเดินมาอย่างเร็วเลยแล้วก็กระชากคอเสื้อคุณนนท์ลากหายเข้าไปในความมืดคุณแก้วที่เห็นแบบนั้นแล้วก็ฝันถึงคุณนนท์ในครั้งนั้นก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจตัวเธอไปทำบุญให้คุณนนท์แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ทั้งคุณนนท์แล้วก็คุณลุงคนนั้นคุณแก้วเธอบอกผม ว่าถึงเธอจะอยากจะช่วยเพื่อนยังไงแต่จนท้ายที่สุดเธอก็ทำได้เพียงแค่ทำบุญให้เพื่อนเท่านั้น คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดยลำโพงใต้หมอนจากแบรนด์โตเกียวฮิวแมนนะครับคุณผู้ฟังลำโพงใต้หมอนตัวนี้ใช้เทคโนโลยีส่งเสียงผ่านแรงสั่นสะเทือนเพียงแค่คุณสอดลำโพงเอาไว้ใต้หมอนคุณจะสามารถฟัง Podcast ได้หลับสบายทั้งคืนโดยที่เสียงจากลำโพงจะไม่ไปรบกวนคนข้างๆเลยแม้แต่นิดเดียว หลับสบายไม่ปวดหูไม่ต้องใส่หูฟังตลอดคืน เรื่องราวนี้ของคุณแก้วและคุณนนท์ครับคุณผู้ฟังอย่างแรกเลยก็คือผมเสียใจด้วยนะครับคุณแก้วที่เสียเพื่อนสนิทไป ถ้าหากคุณผู้ฟังเป็นคนที่นับถือศาสนาพุทธนะคุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆในหลายๆคลิปวิดีโอผมก็เคยพูดแบบนี้อยู่หลายครั้งนะว่าคนเรามีกรรมเป็นกรรมของตัว ถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ที่ไม่ได้ว่าอะไรใครนะคุณนนท์เนี่ยจริงๆควรจะรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเขาเองทำผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าคุณลุงคนนั้นเขาสติดีหรือเปล่าแต่การที่พุ่งพรวดลงมาจากถนนแบบนั้นครับมันเหมือนกับว่าเป็นการต้องการปลิดชีพตัวเองเหมือนกันนะ ท้ายที่สุดคุณนนท์เนี่ยแหละครับอาจจะเป็นเหยื่อก็ได้ลุงแกอาจจะสติไม่ดีแล้วก็ทำแบบนั้นกับรถหลายคันแต่คุณนนท์เองในวันนั้นที่เขาทำให้เกิดเรื่องเนี่ยเขาเมาไง แต่จริงๆแล้วเมาก็ไม่ควรขับรถด้วยนะโอ้โหหลากหลายเหตุผลจริงๆครับคุณผู้ฟังผมเองเอาเป็นว่าไม่ตัดสินแล้วกันนะครับ คนเรามีกรรมของตัวเพราะฉะนั้นทำอะไรไว้เราก็จำเป็นจะต้องได้รับผลของมันไม่ว่าสิ่งนั้นเนี่ยเราจะอยากจะรับหรือเปล่า ไม่อยากจะรับก็จำเป็นจะต้องได้รับหรือว่าถ้าอยากจะรับยังไงก็ได้รับแน่นอน 100% แต่เวลาที่จะได้รับหรือเปล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รวดเร็วกระทันหันเหมือนเรื่องราวนี้นะตรงนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนิดนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ฟังแล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณแก้วตัวเธอเองคิดว่าการที่คุณนนท์เสียชีวิตมันเป็นเพราะว่าวิญญาณของคุณลุงเร่ร่อนคนนั้นหรือเปล่าคุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ